สวัสดีค่ะพี่โอเล่วันนี้ใบไผ่จะมาขอสัมภาษณ์พี่โอเล่นะคะ ว่าก่อนที่พี่จะทานสารสกัดเฉพาะทางพี่มีอาการปวดแบบไหนบ้างคะ
ปวดปวดหลัง ปวดหลังปวดบั้นเอวแล้วก็ร้าวลงขา
ค่ะ
ลงสะโพก
อืม
ชา ตรงที่ ก้นย้อยชาตรงที่อวัยวะเพศ ครับ
ตอนนอนปวดไหมคะ
ปวดปวด ปวดปวดมากเลย ขยับไม่ได้เลยนะอาการปวด หาวิธีนอนก็พลิกไงก็ไม่ได้ปวดมันตึงไปหมดอ่ะ นั่งไง
ค่ะ แล้วพี่รักษาตอนนั้นรักษาโดยวิธีไหนคะ
อ๋อไปคลินิกไปคลินิกมา หลายรอบแล้วก็ไม่หายกินคลินิกมาประมาณสิบเข็ม
โอ้ ฉีดยาใช่ไหมคะ
กินก็ยัง แล้วก็เพิ่งมารู้ มากดโทรศัพท์ เห็นเฟซของพี่ไผ่ขึ้นมาแล้วก็กดดูว่า มันจะมียาอะไรรักษาได้พี่ไผ่ก็แนะนำกินยาคู่เนี่ย
อ่าคนนี้นะคะโอเค พอกินไปแล้วประมาณเป็นยังไงบ้างพี่พอได้เริ่มทานสารสกัดเฉพาะทางไปแล้วอาการเป็นยังไงบ้างคะ
อาทิตย์หนึ่งยังไม่รู้ยังไม่รู้ผลเลยนะอาทิตย์หนึ่งกินยังเหมือนเดิม พอกินไปถึงสองอาทิตย์ อาการมันก็ค่อยๆลดลง จากอาการเจ็บแล้วก็อาการ ชา ก็เบา พวกกั้นปัสสาวะเดี๋ยวนี้ก็ปั้นกั้นปัสสาวะเริ่มได้แล้วตอนที่ตอนตอนหน้านั้นมันกั้นไม่ได้เลย
ค่ะ
ขับถ่ายก็ขับถ่ายยาก
อืม
แต่แต่ตอนนี้ขับถ่ายเริ่มได้ ปกติ ดีมาก
แล้วก็อาการชาล่ะพี่อาการชาตรงอวัยวะเพศที่พี่เป็นอยู่ดีขึ้นไหมคะ
ลดลงแล้วไม่มีชาแล้วไม่มีไม่มี
อืม ก็คืออ่ะแล้วก็
ลดลง
ค่ะแล้วก็การเดินก็คือเดินได้นานขึ้นไหมคะ
ก็ไปเก็บเห็ดทั้งวันเมื่อวานเนี่ยกับวันนี้ก็ไปมาวันที่สอง
สุดยอดเลยเก็บเห็ด ทานมากี่เดือนแล้วนะคะพี่ทานมานาน
มาแถวบ้านอาชีพเก็บเห็ด
อ่า
ประมาณเดือนเต็มๆนะครับ
อืมทานมาหนึ่ง
ประมาณเดือน
เนาะวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะพี่โอเล่ขอบคุณนะคะ